ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ จากอุโมงค์ทับลานสะพานเชื่อมผืนป่า เราก็ได้ขับรถไปอีกประมาณ 130 กิโลเมตร ย้อนกลับมาทางกบินทร์บุรี เพื่อที่จะไปนอนกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงด่านเก็บเงินค่าเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทางด้านฝั่งปราจีนบุรีค่ะทุกคน ด่านเก็บเงินก็จะปิดตอน 6 โมงเย็นนะคะ เรามาถึงตอน 5 โมงครึ่งแม่เกือบไม่ทันเข้าอุทยานเลยนะคะ ส่วนค่าเข้านะคะทุกคนผู้ใหญ่เนี่ย40 บาท เด็ก 20 บาท รถเก๋ง 30 บาทค่ะ
Okay.
ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็วิ่งต่อไปบนทางหลวงหมายเลข 3077 นะคะ ซึ่งถนนนี้นะคะเป็นเส้นทางลัดจากจังหวัดปราจีนบุรี ไปยังจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยเป็นถนนตัดผ่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางที่ผู้ขับขี่เนี่ยต้องคอยลุ้นตลอดเวลาเลยค่ะทุกคนว่าทางข้างหน้าเนี่ยจะมีสัตว์ป่าอะไรออกมาบ้างค่ะทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยขับรถมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเลยนะคะ นิกเกิลตอนนี้ก็เย็นแล้วนะเนี่ย นิกเกิลคิดว่าจะมีตัวอะไรออกมาให้เราได้ตื่นเต้นกันบ้างอะ
ตัวอะไรก็ได้ครับ แต่ขออย่าให้เป็นช้างเลย นิกเกิลกลัว
นิกเกิลนิกเกิลเห็นไหมเนี่ยตัวอะไรวิ่งอยู่อะ ทุกคนคะนี่ตัวอะไรอะทุกคน ทุกคนเม่นน่ารักมากเลยอะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ เม่นเป็นแผลทุกคน เม่นได้รับบาดเจ็บมาค่ะ ขอให้น้องเม่นไม่เป็นอะไรมากนะคะ
สู้ๆนะคะ
เราก็ขับรถชมวิวต่อมาเรื่อยๆนะคะ ได้เจอลิงเยอะแยะเลยค่ะ น่าจะเป็นลิงกังนะคะเนี่ยผิดถูกอย่างไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะ เมื่อกี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าจุดที่สามารถกางเต็นท์ได้เนี่ยตอนนี้จะเปิดให้บริการเพียงที่เดียวค่ะ ก็คือตรงบริเวณลำตะคองนะคะ ส่วนตรงบริเวณผากล้วยไม้เนี่ยไม่ให้กางนะคะ เพราะว่าไม่ปลอดภัยค่ะ
Okay.
เราก็มาถึงลานกางเต็นท์ลำตะคองแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรีบลงไปกางเต็นท์ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าจะมืดแล้วเนี่ย
อุณหภูมิตอน6โมงเย็นก็ 24 องศานะครับ แม่ อากาศเย็นสบายเหมือนกับเปิดแอร์เลยนะครับ
นิกเกิลเห็นกวางไหมอะ เกิล
นี่ก็เป็นกวางลูซ่านะครับ
แม่ไปดูที่บึงบรเพชรมาไม่เจอกวางค่ะเลยต้องขับรถมาดูกวางที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่เลยนะคะ ดูแต่ตามืออย่าจับต้องอย่าให้อาหารกวางเพื่อความเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ
Okay.
ทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมานอนกันในรถ goodcat ไฟฟ้าคันนี้นะคะ
Okay.
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณนี้นะคะจะเป็นลานกางเต็นท์นะคะลำตะคองนะคะเดี๋ยวคืนนี้นะคะคุณแม่จะนอนในรถนะคะเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะทุกคนส่วนนิกเกิลนู่นทุกคนกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนิกเกิลจะนอนอยู่ในเต็นท์นะคะวันนี้ เตรียมแล้วนะคะ
ได้เวลาอาหารค่ำแล้วนะครับ
นี่เลยมาม่า น่ากินน่าอร่อย
ตอนนี้นิกเกิลก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คืนนี้นอนก่อนนะครับ พบกันใหม่ในพรุ่งนี้เช้าราตรีสวัสดิ์ครับ แม่เช้าแล้วเราจะลุกไปดูคุณแม่มารถก่อนนะครับ มาดูคุณแม่ก่อนนะครับว่าตื่นหรือยัง อ้าว ไม่ตื่นอีกเหรอ
ตื่นนานแล้ว นอนเล่นเฉยๆแต่นิกเกิลก็ต้องลุกไปแปรงฟันล้างหน้านะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในตรงสะพานนั้นอีกรอบหนึ่งก่อนกลับ เสร็จแล้วนิกเกิลไปเก็บเต็นท์แล้วเดี๋ยวแม่จะเก็บพับเบาะเก็บกลับบ้านกัน
เช้านี้ก็อุณหภูมิ 22 องศาเซลเซียสแล้วนะครับ
ทุกคนคะบรรยากาศช่วงเช้าๆของลานกางเต็นท์ลำตะคองนะคะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยอากาศแบบดีสดชื่นมากเลยค่ะแหมนิกเกิลเดินไปตรงสะพานถึง จุดชมวิวแล้วนะคะทุกคน แหมบรรยากาศดีจริงๆค่ะ เอานิกเกิลเก็บเต็นท์สักทีสิลูกเดี๋ยวจะได้ไปถ่ายรูปกัน
โอ้โหกวางที่นี่เชื่องมากเลยค่ะนี่
โหทุกคนมีตัวอะไรบนท้องถนนอีกแล้วค่ะ
ทุกคนนี่กวางใช่ไหมคะเนี่ย แบบตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะคะนี่ริมถนนนะคะเรากำลังออกจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะนี่ น้องกวาง กวางหรืออะไรคะเนี่ย เฮ้ยอีกตัวทุกคนอีกตัวนะอีกตัว กวางค่ะกวางค่ะ ธรรมชาติมากเลยทุกคน ดูสิคะ
น่าจะเป็นเก้งนะคะเพราะว่าขนาดตัวเนี่ยเล็กกว่าค่ะ นี่ก็ลิงค่ะกำลังเรียกคู่อยู่เลยใช่หรือเปล่านะ
โอ้โหลิงเจ้าถิ่นขวางถนนเต็มเลยค่ะทุกคน ลิงตูดแดงอะทุกคนเป็นลิงพันธุ์อะไรคะเนี่ยลิงตูดแดงทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้โห ลิงเต็มสองข้างทางเลยค่ะเห็นไหมคะตัวเล็กตัวน้อย เต็มเลยตรงนี้
ทุกคนคะช่วงเช้าๆเนี่ยบรรยากาศในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยโอ้โหสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน สังเกตนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นสัตว์ป่านะคะออกมา บริเวณถนนนะคะก็จะมีพวกเก้งพวกกวางนะคะแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นลิงค่ะทุกคนลิงเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แหม่สดชื่นจริงๆเลยค่ะอากาศเช้านี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 21 22 23 องศากำลังสดชื่นเลย การขับรถในอุทยานต้องขับช้าๆนะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัยกับตัวเราเองและสัตว์ต่างๆตามธรรมชาติค่ะเราเข้ามาเที่ยวที่นี่ก็เหมือนกับว่ามาบุกรุกพื้นที่ของสัตว์ป่าค่ะดังนั้นควรขับรถช้าๆลดการใช้เสียงเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการรบกวนสัตว์ป่าเหล่านี้นะคะทุกคน
Okay.
หลังจากออกมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะเราก็แวะชาร์จไฟให้กับเจ้าเหมียว goodcat ของเราก่อนค่ะและเติมพลังให้กับตัวเราเองด้วยนะคะนิกเกิลบอกว่าหิวมากเลยค่ะเมื่อวานเย็นยังไม่ได้กินข้าวเลยมาม่าถ้วยเดียวเองเช้านี้เลยจัดข้าวขาหมูพิเศษไป1จานค่ะอร่อยไหมนิกเกิลแหม่ทุกคนยังไม่ทันชิมเลยยกนิ้วให้แล้วสงสัยจะหิวจริงๆนะคะเนี่ย เมื่อชาร์จไฟและกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขับรถจากปากช่องผ่านมวกเหล็ก สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี ปลายทางที่นครสวรรค์ค่ะ
สรุปการเดินทางในทริปนี้ของเจ้าเหมียว goodcat นะคะ เราขับรถจากนครสวรรค์นะคะ เพื่อที่จะไปตามหาอุโมงค์ทับลาน จังหวัดปราจีนบุรี และเราก็แวะนอนกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะทุกคน กลับมาถึงนครสวรรค์นะคะ ก็มีระยะทางไปและกลับเนี่ย 729 กิโลเมตร ชาร์จไฟไปทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันค่ะทุกคน เป็นเงิน 529 บาท 51 สตางค์ ก็ตกกิโลเมตรละ 72 สตางค์ค่ะ การนับค่าไฟของเราเนี่ย เราก็จะนับตอนที่เราออกจากบ้านนะคะ ก็คือมีแบตอยู่ 59% ค่ะ และเราก็ชาร์จให้เต็มอยู่ที่ 59 เท่าเดิมค่ะ
และสำหรับการพามาตามหาอุโมงค์ทับลานสะพานเชื่อมผืนป่า และนอนกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย